ครับ ที่มาของค่ายนี้นะครับ จุดตั้งต้นเป้าหมายของ Milestone เป็นไงครับ
Milestone ก็คือเขาเรียกว่าแก่นของค่าย
พูดคำว่าเป้าหมาย
เป้าหมายของค่าย
หนึ่งสองสาม
เป้าหมายของค่ายนะครับของ BRIQ BRIQ Entertainment ของเรานะครับเป็นพื้นที่นะครับที่รวมคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับแล้วก็มีตัวตนที่แตกต่างกันนะครับ มีทั้งความสามารถมีตัวตนที่แตกต่างกันนะครับ พวกเราเนี่ยได้โชว์ศักยภาพเนาะผ่านทางสื่อต่างๆเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมา enjoy แล้วก็สนุกในพื้นที่ของเรานี่เองครับ
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนของเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่มีไฟแรงแล้วก็รักในเสียงดนตรี แล้วก็อยากจะมาสร้างผลงานดีๆให้กับทุกๆคนครับดังนั้นถ้าถามว่าเป้าหมายก็คือ เราอยากจะมาสร้างความสุขแล้วก็ให้อ่าความรู้สึกดีๆกับทุกคนครับ
ใช่ครับ
โอเคครับคำถามต่อไปนะครับ แนวคิดของการเปิดตัวซิงเกิลเปิดดิเป็นยังไงบ้างครับคำถามพี่นะหนึ่งสองสาม
ครับแนวคิดสำหรับการอ่าแนวคิดสำหรับซิงเกิลเปิดดีของเราเนี่ยเราอยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับให้กล้าทำในสิ่งที่เราอยากทำเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับมีความฝันแต่ว่าเอ่อด้วยความกลัวหรือว่าด้วยความไม่มั่นใจบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากทำมันในวันนี้ครับ แต่ว่าในเพลงนี้เนี่ย ก็เราอยากจะฝากเป็นกำลังใจแล้วกันครับให้ทุกๆคนเนี่ยเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำและเราเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับ วันและเวลาและโอกาสของทุกคนจะมานะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยครับ
ใช่ค่ะ
เข้าคำถามต่อไปนะครับคอนเซปต์เป็นยังไงแล้วก็ inspiration ของ เอ็ม วี รวมถึงบรรยากาศในการถ่ายแล้วก็ชุดด้วยเนาะรวมถึง
ครับผม
เดี๋ยวคำถามคนหนึ่งครับน้องผู้หญิงบ้าง
ค่ะสำหรับคอนเซปต์ของ เอ็ม วี เรานะคะ ก็จะเป็นคอนเซปต์แนวไซไฟค่ะ ที่เราอะค่ะจะเหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมไว้ค่ะ ด้วยความกลัวค่ะ ด้วยกรอบอะไรบางอย่างค่ะ ที่ทำให้เราไม่สามารถออกไปได้ แต่ว่าพวกเราเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นกลุ่มแรกที่อยากจะทำลายกรอบกรอบนั้น แล้วก็แสดงความเป็นตัวเอง แสดงความเป็นศักยภาพ ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกแล้ว แค่กล้าทำแค่ลองกล้าที่จะลองทำค่ะ แค่นั้นก็ ก็ที่สุดแล้วใช่
ใช่
เปิดดิเปิดดิ
แล้วก็สำหรับบรรยากาศในการถ่าย เอ็ม วี ในวันนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกสนุกเลยใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เออพวกพวกเราก็ค่อนข้างเต็มที่มากๆครับเพราะอยากให้ผลงานนี้ได้ให้ทุกคนได้ดูอย่างสนุกสนานแล้วก็เต็มที่ที่สุดครับผม
ชุดบ้างชุด
ชุดเหรอครับผมเอ่อเรียกได้ว่าชุดเนี่ยเอ่อตัดมาตามเขาเรียกว่า character ของแต่ละคน
ใช่ใช่
แล้วก็จะเป็นแนวสีโทนส้มน้ำเงินใช่ไหมครับเพราะว่าอยากให้เป็นความสีสันความหลากหลาย
ใช่
แล้วก็เป็นแบบใหม่ครับผม
อ่าซึ่งได้ยินว่าสีเราเนี่ยก็มีความหมายด้วย
ใช่ครับ อย่างสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัวแทนของคนรุ่นใหม่นั่นเองครับที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสามารถที่หลากที่หลากหลายครับ ส่วนสีส้มครับเป็น character ที่แตกต่างกันเหมือนพวกเราทั้ง ยี่สิบสาม คนนั่นเองครับ ตัดกันแล้วมันก็จะลงตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถามต่อไปมีที่มาที่ไปไงครับถึงมาร่วมโปรเจกต์นี้ครับเริ่มครับ
แต่ละคนก็มีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันครับ บางคนก็ train ที่ค่ายเนี่ยมาเป็นเวลามากกว่า หนึ่ง ปีแล้ว ส่วนบางคนก็ออดิชั่นของ RS Music เนี่ยมาเมื่อต้นปีของ สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่งเราก็มารวมตัวกันแล้วก็มา trainee เป็น trainee แล้วก็มาร่วมสร้างผลงานเพื่อดีที่ได้รับชมในวันนี้ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอสองคำถามห้าสี่สามสอง
ครับก็สำหรับส่วนร่วมเนี่ยเอ่อเรียกได้ว่ามินิมิกซ์ก็มีส่วนร่วมใหญ่มาก ๆ ในเพลงเราซึ่งอยู่ในท่อนไหนครับมินิมิกซ์
คือหนูแต่งพวก rhyme นะคะในท่อน break dance แล้วก็ในท่อนสุดท้ายของเพลงค่ะ แต่ว่าต้องสนิทกับเพื่อนๆด้วยไม่งั้นก็แต่งไม่ได้ค่ะเพราะว่าต้อง express everybody's feelings ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องขอบคุณชาดาด้วยเพราะว่าชาดาเป็นคนคุมเรื่องเต้น ใช่ เป็นคนเก็บทุกอย่างให้
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมในเพลงนี้
ใช่ครับ และนอกจากนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่สองนะครับ Stay Gold ที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้เราขอบคุณพี่ก๊อฟโปสการ์ดนะครับที่มาเขียนเนื้อร้อง ขอบคุณพี่ทรายคิดเคดีแมเนียกนะครับที่มา choreograph นะครับรวมถึงพี่พี่ๆทีมงานทุกๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้โอกาสของเรากับเพลงนี้นะครับผม
ขอบคุณเฮียฮอด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญเลย
ให้โอกาส
ก็เพลงเปิดดีนะคะ เป็นเพลงที่อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนมีความ confident ในตัวเองนะคะ กล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำก็ทำมันไปให้สุดนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องมา regret ทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้จริงๆนะคะ แล้วก็แกะท่าเต้นได้นะคะ มีหลายซีนให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook X หรือว่า TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะ ได้ที่ BRIQ Official นะคะ มีผลงานอีกมากมายให้ได้ติดตามเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
อยากถามตัวตัวแทนน้องๆหน่อยว่าแบบวันเนี้ยโชว์ครั้งแรกเนาะเราก็ต้องแบบตั้งใจกันมากแล้วเราเห็นแรงเชียร์เนาะของเพื่อนๆอย่างบางคนเนี้ยเขาทำป้ายไฟมาให้อะแบบให้กำลังใจเราเยอะมากอะอยากพูดถึงอะไรตรงส่วนนี้แล้วก็พื้นที่ของการโชว์
พร้อมปะ
แฟนคลับแล้วลูกเชิญเลยครับ
ค่ะก็โชว์นี้นะคะ พวกเราก็ตั้งใจซ้อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ที่เราตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เออครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทุกคนทั้ง ยี่สิบสาม คนเลยครับ ก็ถ้าเออน่าจะให้ความสนุกเต็มอิ่มกับทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่มา support กันวันนี้นะครับผมไม่งั้นงานวันนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ในนี้มีใครที่แบบออดิชั่นมาหลาย ๆ ครั้งแล้วก็เอ้ยพอผ่านอันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นพื้นที่ที่เราได้แบบแสดงศักยภาพความสามารถจริงๆหรือได้มาฝึกเพิ่ม
ให้แม่ครับ
ไปเดินสายออดิชั่นแล้วก็เฮ้ย
เออต่อเลยไหมครับครับก็แทนกับพร้อมก็เจอกันเอาจริงแทนกับพร้อมเนี่ยก็เจอกันที่ RS Music Audition ในปีนี้เหมือนกันครับผมก็อยากจะบอกว่ามันมีหลาย ๆ ครั้งมาก ๆ ครับที่ Audition ที่ผ่านมาครับ แล้วก็อาจจะมีเอ่อได้ประสบการณ์บ้าง แล้วก็อาจจะมีความเสียใจบ้างครับ แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าแบบรู้สึกประทับใจมาก ๆ แล้วก็รู้สึกประสบความสำเร็จมากๆครับ
ใช่ครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าพร้อมก็เคยเข้าร่วมรายการแข่งขันรายการหนึ่งมาครับ แต่ว่าพอมาอยู่ RS Music เนี่ยก็พบว่าเพื่อนๆ แล้วก็ทีมงานแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยครับ แล้วก็เหมาะกับพร้อมมากๆ พร้อมก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน RS Music ครับ
ใครมีความคิดความหวังเกี่ยวกับ T-Pop หรือการทำงานของ T-Pop รุ่นใหม่ไหมว่าเราหวังว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง
ครับสำหรับ T-Pop นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนก็ได้ฟังเพลงที่เป็นเพลงไทยมาตั้งแต่เด็กมันก็ปลูกฝังอยู่ในสายเลือดของพวกเรานะครับอ่าสำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเรามองเป็นภาพเดียวกันว่า เราอยากจะพา T-Pop ไปสู่ระดับสากลนะครับ อยากจะพัฒนาอ่าวงการเพลงไทยนะครับ แล้วก็เราก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับ เพื่อที่จะสร้างผลงานที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจกับพวกเราในการผลักดัน T-Pop ครั้งนี้ด้วยครับ
ฝากสนับสนุนเพลง T-Pop ด้วยนะคะ
ดีใจไหมว่า RS กลับมาแบบเปิดอันนี้ให้อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนแบบครั้งหนึ่งมัน RS จะไม่แล้วแล้วก็มาเปิด
ครับผมจริงๆแล้วถ้าความดีใจมันเป็นเหงื่อวันนี้ได้ก็จะสามารถรู้ได้ว่าพวกเราดีใจกันมากๆครับที่ RS Music ได้มาอ่าเป็นการ run วงการ T-Pop อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการเปิดด้วยการเปิดดีเปิดดีออกมาในครั้งนี้นะครับผมค่อนข้างพวกเราจริงๆไม่ใช่ค่อนข้างครับพวกเราดีใจมากๆเลยครับขอบคุณ RS Music ด้วยครับ
เราเป็นแฟนละในอนาคตเราจะก้าวต่อละอยากให้แบบฝากถึงแฟนที่จะโดนพวกเราตกในอนาคต
Let's go.
So we're a new label, BRIQ Entertainment, and we hope you follow us on our new projects in twenty twenty-four and forevermore. Thank you.
Thank you. Thank you.
สอง
B R I Q is BRIQ is BRIQ.